เป็ดน้อยหนีออกจากบ้านเป็ดน้อยเป็นของเล่นที่เย่อหยิ่งที่สุดในห้องของเล่นทำไมนะหรอก็เพราะว่ามันถือตัวว่าตัวเองเนะ่ยเป็นของเล่นที่เด็กชายโปรดปรานมากที่สุดนะสิทุกทุกวันพ่อหนูจะเล่นกับมันวัวละหลายชั่วโมงและนั่นทำให้เป็ดน้อยหลงตัว และทำตัวหยาบคายกับของเล่นอื่นๆเสมอไปพอน,นะเจ้าหนูสกกรอกอย่ามาแกะกะขวางทางเป็ดน้อยนะเอ๊ะเป็ดน้อยนี่ยังไงนะตุก๊กตาหนูเขาก็นั่งอยู่ดีๆนี่นาะแต่มันขวางหูขวางตาฉันเทาก็เหมือนกันนั่นแหละยัยพยาบาลขี้บน่นฉันนี่เปลือยชุดสีขาวของเธอจะแย่ยอยู่แล้วเกเรจริงๆเหรออย่างเนี้ยนะมันน่าจะจับฉีดยานักเชียวอ้าอ้าอ้ายานะ ถ้าก้นฉันเป็นรายเข็มฉีดยาละก็เจ้านายจะต้องไม่ชอบแน่ๆเลยจินจนจนช่างคาถะจ้าเขาถือว่าเขาเป็นคนปอดนะรู้ก็ดีแล้วนี่เพราะฉะน,นั้นรีบไปห่างๆฉันสักทีอย่าอวดดีนักเลยนะแปดน้อยเดี๋ยวตกกระป๋องขึ้นมาจะรู้สึกชะไม่มีวันสินละและแล้วในวันหนึ่งเจ้านายก็พาของเล่นใหม่มาที่บ้าน จ้าของเล่นใหม่นะเป็นตุ๊กตาหมาที่น่ารักมากทีเดียวเป็ดน้อยไม่ชอบหน้าเจ้าหมาน้อยเอาซะเลยเพราะมันรู้สึกเสียหน้าที่เด็กชายเล่นกับของเล่นใหม่มากกว่าเล่นกับมันพวกของเล่นอื่นๆก็เหมือนกันทำท่าสนใจของเล่นใหม่ซะจนเป็ดน้อยหมันไส้ค้นท่าฟูดนะตุ๊กตาหมาขอันจับหน่อยสิจิ๊บ จับสิฉันจะชอบไม่ใครใครจับเนื้อจับตัวฉันอยู่แล้วแหละอุย้ยมีดีจังเลยไม่แข็งเหมือนตุ๊กตาหนูอย่างฉันเลยนะมีหน้าละ่ะเจ้านายถึงอุ้มเธอไม่ยอมปล่อยเลยนะชะนุ่มนิ่มอะไรกันมีแผบหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีหรอกตัวฉันน่ะสะอาดนะเธอจะลองจับฉันบ้างก็ได้นะเป็ดน้อยสะอาดอะไรกันพวกหมานะ่ะสกระปรกจะตายวันๆเอาแต่คุยขยะ จี๊ดจี๊ดช่างเขาเธอเป็ดน้อยเขาอิจฉาเนี่ยที่เจ้านายสนใจเธอมากกว่าเขาพูดดีๆนะฉันน่ะหรอจะไปอิจฉาเจ้ามาหัวเน่าไม่มีทางสินละพูดดีๆหน่อยสิเป็ดน้อยพวกเราอะชักทนไม่ไหวแล้วนะเธอควรจะดีกับสมาชิกใหม่ให้มากกว่านี้หรือว่าเธออิจฉาเขาจริงๆล่ะโดนจี้ใจดำเขาอย่างเนี้ย เป็ดน้อยก็ทนไม่ไหวเหมือนกันดังนั้นมันจึงตัดสินใจว่าคืนนี้มันจะหนีออกจากบ้านไปตามหาเจ้านายคนใหม่ดีกว่า,าถ้าทางจะหลับสนิทกันหมดแล้วเป็ดน้อยไปดีกว่าคืนนี้ท้องฟ้ามืดซะด้วยดีจริงๆจะได้ไม่มีใครหาฉันพบ บายบายของเล่นที่น่าเบื่อทุกชิ้นฉันจะโผบินจากรังแล้วนะเอาละ่ะออกมาจากห้องของเล่นได้แล้วทีเนี้ยต้องหาทางออกนอกบ้านให้ได้เอ๊ะนั่นมันเจ้าเหมียวศัตรูเก่าของเรานี่นะแย่ เขาจะกินจ <mm ัแล้วอะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยออแย่อย่างนี้ต nah ้องหลับตาปีวิ่งหนีลูกเดียวว้ายตายแล้วเป็ดน้อยจมน้ำตายละนู่นจันทำใ้นู่นซะด้วยจมนั่นแน่เลยนด้วยด้วยเป็ดน้อยคิดว่าคราวนี้คงจะไม่รอดแน่แน่เลยแต่ทันใดนั้นเอง ก็มีใครบางคนฉุดเป็ดน้อยขึ้นมาชโยเป็ดน้อยไม่ตายแล้วแต่เอใครเป็นคนช่วยชีวิตเป็ดน้อยเอาไว้ล่ะเนี่ยเธอไม่เป็นอะไรแล้วนะเป็ดน้อยเธอปลอดภัยแล้วเจ้าหมาน้อยแล้วก็เจ้าหนูคุณพยาบาลแล้วก็ทุกทุกคนพวกเธอช่วยชีวิตฉันไว้เหรอเนี่ยทำไมพวกเธอถึงรู้ล่ะ ว่าว่าฉันฉันกำลังเดือดร้อนน่ะพวกเราตามเธอมาตั้งนาแล้วแหละตามฉันมาพวกเธอรู้เหรอว่าฉันหน,นีออกมารู้สิก็ฉันเป็นหมานี่นาต้องหูไวอยู่แล้วละ่ะฉันได้ยินเสียงของเธอย่องออกมาฉันก็เลยชวนเพื่อนๆนอะ่ะออกมาตามหาแต่แต่พวกเธอตามหาฉันเจอได้ไงกันละ่ะมือดออกอย่างเงี้ย ฉันเหรอฉันก็ตามกลิ่นเธอมาน่ะสิจ๊ะเธออีกแล้วเหรอนี่ฉันเป็นนี่บุญคุณเธอเหรอเนี่ยเจ้าหมาน้อยนี่บุญคุณอะไรกันเราน่ะเป็นเพื่อนกันก็ต้องเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ช่วยเหลือกันอยู่แล้วล่ะเธอคิดว่าฉันเป็นเพื่อนทั้งที่ฉันน่ะทำตัวไม่ดีกับเธออย่างนั้นเหรอเรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะจ้ะฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ฉันตั้งใจฉันอิจฉาเธอ ฉันเป็นเป็ดที่ชั่วร้ายน่าอายจริงๆเลยทำไมฉันถึงได้แย่อย่างนี้นะช่างมันจ้าเรื่องมันแล้วไปแล้วนะใครๆก็เคยทำผิดกันทั้งนั้นนั่นแหละเรากลับไปที่บ้านกันเถอะแล้วพวกเธอละจ้าตุ๊กตาหนูคุณพยาบาลแล้วแล้วก็ทุกๆุคนนะ่ะพวกเธอยกโทษให้ฉันหรือเปล่าอ๋อพวกเราไม่โกรธเธอหรอก อันที่จริงพวกเราก็ผิดเหมือนกันนะที่พูดจามไม่ดีกับเธอถ้าเธอไปอะไรไปล่ะก็พวกเราก็คงเสียใจมากทีเดียวเลยนะเจ้านายก็เหมือนกันกลับบ้านนะเป็ดน้อยโอ้กล่าวสิจ๊ะฉันไม่อยากจะกลับบ้านเพราะฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันมีบ้านที่อบอุ่นที่สุดและมีเพื่อนที่แสนดีที่สุดต่อไปนี้ฉันจะไม่หนีไปไหนแล้วล่ะ ดังนั้นพวกเพื่อนๆจึงช่วยกันพาเป็ดน้อยขึ้นรถพยาบาลกลับไปที่ห้องของเล่นแล้วตุก๊กตาพยาบาลก็คอยดูแลเป็ดน้อยจนแข็งแรงเป็ดน้อยซาบซึ้งใจจนแทบจะร้องไห้เลยทีเดียวและตั้งแต่นั้นมาเป็ดน้อยผู้เย่อหยิ่งก็กลายเป,เป็นเป็ดน้อยที่แสนดีและเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคนตลอดไป